ครับมีมางานศิลปาชีพ
ดีแล้วก็ของเด่นจริงๆที่อยากจะ
ประทีปไทยนะครับ OTOP
นำมามอบนะคะแล้วก็จำหน่ายให้กับทุกท่านค่ะพี่น้องปวงชนชาวไทยนะคะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างๆได้ซื้อของดีของเด่นนะคะของประเทศไทยกันอีกด้วย
ที่ Impact เมืองทองนะจ๊ะ อันนี้เป็นของดีภาคกลางเราอยู่ภาคเราอยู่โซนภาคกลาง
ใช่แล้วนะครับก็มีอีกหลากหลายโซนรวมไปถึงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นการ
ข้าวแช่ข้าวแช่ โอ้ยข้าวน่ากินนะเนี่ย
สำหรับโซนที่จัดจำหน่ายสินค้าทั่วไปนะครับของผู้ประกอบการก็เป็นสินค้าที่มีการการันตีจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับตั้งแต่สามดาวไปจนถึงห้าดาวนะกว่าที่จะได้ห้าดาวมาถึงทุกวันนี้
โอ้งานใหญ่งานใหญ่โอ้ย งานใหญ่งานใหญ่ ของดีภาคกลาง ประชารัฐรักษาพีชัยนาท ส้มโอส้มโอ อุ้ยเด็กเด็ก
แล้วก็ได้คัดเลือกคัดสรรมาจัดจำหน่ายสินค้า
โอ้โหใส่อย่างนี้แจ่มเลยเนี่ย
แต่ละบูธแต่ละแบรนด์ไม่ธรรมดานะฮะก็จะต้องผ่านมาตรฐานจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าตัวต่างๆโดยการการันตีเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์อะไรไหมรวมไปถึงโปรโมชั่นอื่นๆที่วันนี้ได้มอบให้สำหรับลูกค้าที่
เสื้อผ้าเพียบเลยครับ ท่านผู้ชม OTOP Rest Area ให้นั่งเหรอ นั่งได้เหรอ มีกาแฟด้วยอ่ะ โอ้หอมกาแฟมากเลยอ่ะ ให้รีวิวกาแฟกันไหม
ที่จะเดิน
<laughs> ดูสุราษฎร์ธานีศรีสะเกษศรีสะเกษมีอะไรอ่ะมีกระเทียมหอมแดง
มา นะผู้ประกอบการของเราที่มาในวันนี้เหนือสุดตะวันออก
สุราษฎร์ธานี กระป๋องกระเป๋าสวยเลย กระป๋องกระเป๋าสวยอะนะครับ เราจะ เจาะเจาะเฉพาะ เราไม่ได้ถ่ายทุกบูธนะ <laughs> คงเจาะเจาะเป็นบูธไปนะครับ นนทบุรีอ้าวแน่นอนนนท์ต้องถ่ายอยู่แล้ว นนท์เรามี สวยสวยนะเครื่องประดับ มีช้าง มีเสื้อเสื้อนนท์ด้วยเสื้อนนท์ เสื้อนนท์เสื้อนนท์ นะครับตอนนี้อะไรสระบุรีสุพรรณบุรี โอ้โหนี่ถ่ายเนี่ยประมาณ น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับ <laughs> ถ้าถ่ายจริงเป็นชั่วโมงนะเนี่ย ครับอันนี้เซอร์ไพรส์นะไม่ไม่รู้ว่าจะมีงานนี้นะ หนองบัวลำพูพิจิตร อำนาจเจริญ กรุงเทพมีอะไรวะกรุงเทพ มีรูป กรุงเทพมีรูป นะครับกรุงเทพกรุงเทพ นี่มา สวยอ่ะ หัตถกรรมเป็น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 แบบของทำมือ กรุงเทพกรุงเทพโลกของจิ๋ว โลกของจิ๋วของจิ๋ว สวยเปล่า มีอะไรอีกละนองละนอง นราธิวาสมีปลาเค็มปลาเค็ม ปลากุเลาเค็ม
ตรวจได้ค่ะปลากุเลาเค็มจากใบ
กุเลาทอง นราธิวาส สิงห์บุรี บุรียังไม่มา เชียงใหม่เชียงใหม่ อุ้ยอันนี้สวยอ่ะเนี่ย นี่สวยอันนี้จังหวัดจังหวัดอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นชื่อจังหวัด <laughs> น่าจะเป็นเชียงใหม่แหละนะครับ เป็นแบบหัตถหัตถกรรมพื้นบ้าน วันนี้เดินถ่ายชิวๆนะว่ากินข้าวมาแล้ว <laughs> เดินถ่ายชิวเลยนะครับ นครศรีธรรมราชกระเป๋ากระเป๋าช่วงนี้ผมบ้ากระเป๋า กระเป๋าสวยเยอะ หลายใบ นะครับ นครปฐม นี่แหละนครศรีธรรมราช กระเป๋าสวยอันนี้ นครปฐม โอ้ยกระเป๋าสานสวยนะเนี่ย อุบลอุบล อุบลมีแหนมแหนมแหนมเอาหมูยอหมูยอ ครับ หมูยอหมูยอ พอดีกินข้าวมาแล้ววันนี้เราเดินชิวๆยโสธรนะครับมีอะไร กระเป๋าโอ้ยเป็นไงล่ะสวยปะล่ะ หมอนหมอนหมอน เสื้อผืนหมอนใบครับยโสธร หมูเดินเพลินนะเธอ ยโสธรมี เดินเพลินมากเลยเธอ โอ้โหอยากมีเวลานะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวกลับเข้าเต็นท์แล้วเนี่ยไส้อั่วไส้อั่ว นะครับ กระเป๋ากระเป๋าเฮ้ยนี่มันเหมือนของแบรนด์ใช่ป่ะใบเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ใบสามร้อยกว่าบาทเนี่ย เออแต่น่าสนใจนะเนี่ยกระเป๋าสวย ราชบุรีดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ กาญจนบุรีนะครับเป็น โอ้ยแจ่มอ่ะ จัดงานดีมากเลยทำไมเราไม่เจอ <laughs> ทำไมทำไมเราไม่เจอใน พวกเว็บวะ นะครับ ดูสิเดือนที่แล้วนะมีงานเฟอร์รารี่ก็ไม่ได้ไปถ่าย บุรีรัมย์บุรีรัมย์นะครับ ไม้เกาหลัง กระตุ้งกระติ๊บเพียบเลยอ่ะ นะ น้ำ อยู่จังหวัดยโสธร หอมหอม ยานวดยานวดเชียงใหม่ โต๊ะสวยเนี่ย โหสุดยอดอ่ะนะ เอ้าเดี๋ยวถ่ายคลิป TikTok ต่อ เดี๋ยวลง YouTube ไปดู